กรุงสตอกโฮล์ม เมืองหลวงของประเทศสวีเดน หนึ่งเมืองในแถบ Europe ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านประวัติศาสตร์ หรือในด้านสถาปัตยกรรมอันมีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติ ท้องทะเล และหมู่เกาะต่างๆ อีกทั้งการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะที่สะดวกสบาย วันนี้PALANLAได้รวบรวม 10 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในกรุงสตอกโฮล์มที่ไม่ควรพลาดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรก พระราชวังสตอกโฮล์ม พระราชวังหลวงที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงสตอกโฮล์ม พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะ Gamla Stan สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกอันน่าทึ่ง ภายในพระราชวังเป็นที่ทรงงานของราชวงศ์ Sweden ซึ่งจะมีพื้นที่บางส่วนเท่านั้นที่สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ รวมทั้งมีพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงวัตถุโบราณ ฉลองพระองค์ ชุดเกราะ และคลังอาวุธในอดีตให้เที่ยวชมอีกด้วย ด้วยความโอ่โถงหรูหราและการตกแต่งสไตล์โรมันสุดแสนจะวิจิตร ทำให้พระราชวังแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นพระราชวังหลวงที่งดงามที่สุดในบรรดาพระราชวังของทวีป Europe อีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจมาชมพระราชวังสตอกโฮล์ม พระราชวังจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา โดยมีค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 190 โครนา Sweden และเด็กอายุ 7-17 ปี อยู่ที่ 95 โครนา Sweden ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 2 มหาวิหารสตอกโฮล์ม มหาวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังสตอกโฮล์ม ถือเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงสตอกโฮล์ม สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 เพื่ออุทิศให้กับนักบุญนิโคลัสค่ะ โดยตัวอาคารนั้นใช้สถาปัตยกรรมในยุคกลางตอนปลาย แต่ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 18 ได้มีการบูรณะฟื้นฟู จึงมีการผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกค่ะ ซึ่งตัวอาคารมีความยาว 63 เมตร กว้าง 37.20 เมตร สูง 60.40 เมตร ภายในเป็นโถงที่มีเพดานโค้งสูงรองรับด้วยเสาอิฐ และมหาวิหารแห่งนี้ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในฐานะคริสตจักรนะคะ แต่กลับยังเป็นที่เก็บรักษาและจัดแสดงผลงานศิลปะที่สำคัญหลายชิ้น รวมไปถึงเครื่องเรือนที่ประณีตในอดีต ภาพวาดที่แสดงภาพแรกสุดของกรุงสตอกโฮล์ม และประติมากรรมยุคกลางตอนปลายอันงดงาม นอกจากนี้ มหาวิหารสตอกโฮล์มยังถูกใช้เป็นสถานที่ในพิธีราชาภิเษกของราชวงศ์ Sweden มานานหลายศตวรรษด้วยกันค่ะ มหาวิหารสตอกโฮล์มเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา โดยไม่มีค่าเข้าชมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 3 กัมลาสแตน กัมลาสแตนเป็นเกาะเล็กๆกลางกรุงสตอกโฮล์ม ซึ่งเป็นที่ตั้งของย่านเมืองเก่า จุดกำเนิดแห่งเมืองสตอกโฮล์ม เกาะเล็กแห่งนี้เป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังสตอกโฮล์ม มหาวิหารสตอกโฮล์ม และพิพิธภัณฑ์อีกหลายแห่งเลยล่ะค่ะ ที่บริเวณกลางเกาะนี้ยังมีจัตุรัสเก่าแก่ของกรุงสตอกโฮล์มที่มีชื่อว่าจัตุรัสสตูทอเจต จัตุรัสแห่งนี้โอบล้อมไปด้วยอาคารเก่าแก่สีสันสดใส มีตรอกซอกซอยให้เดินเที่ยวชมได้หลายเส้นทาง แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่ตรอกมาเทนทรอสซิแกน คือตรอกที่แคบที่สุด ที่มีทางเดินกว้างประมาณแค่ 80 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ หากชมวิวจากบริเวณจุดชมวิวริมฝั่ง ก็สามารถมองเห็นเมืองเก่าที่เรียงรายไปด้วยอาคารแบบยุคกลาง ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ กัมลาสแตนยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองเก่าที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดใน Europe อีกด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 4 ศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์ม ศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์มเป็นอาคารเก่าแก่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของกรุงสตอกโฮล์ม ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะคุงโฮเมน ซึ่งไม่ไกลจากสถานีรถไฟกลางของเมืองค่ะ ศาลาว่าการแห่งนี้สร้างขึ้นในปีค.ศ. 1911 ด้วยสถาปัตยกรรมยุคฟื้นฟูโรมาเนสอันงดงาม ทำหน้าที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาล และเป็นสถานที่จัดงานพิธีการ งานเลี้ยงสำคัญ และจัดประชุมทางการต่างๆ นอกจากเอกลักษณ์ของตัวอาคารที่เก่าแก่แล้ว ศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์มยังโดดเด่นด้วยหอคอยสูง 106 เมตร ซึ่งจะเปิดให้ขึ้นชมวิวจากมุมสูงได้ในช่วงฤดูร้อน ประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม บนหอคอยแห่งนี้สามารถชมทัศนียภาพอันงดงามจากใจกลางกรุงสตอกโฮล์มได้แบบพาโนรามา และยังสามารถเดินชมสถาปัตยกรรมและประติมากรรมต่างๆได้โดยรอบอาคารอีกด้วยค่ะ ศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์มจะเปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.ส่วนนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจเดินชมแค่บริเวณรอบๆ ก็จะไม่มีค่าเข้าชมนะคะ แต่ถ้าหากสนใจขึ้นไปชมวิวบนหอคอย จะมีค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 90 โครนา Sweden ส่วนเด็กที่มีอายุไม่ถึง 11 ปี สามารถเข้าชมได้ฟรีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 5 Drottninggatan Drottninggatan คือย่านช้อปปิ้งแห่งกรุงสตอกโฮล์ม เป็นถนนที่มีความยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตร โดยถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1630 จนถึง 1640 ค่ะ แต่เดิมถนนนี้มีชื่อว่าโซราโคนุงสกาตัน ซึ่งหมายถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Drottninggatan เพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชินีคริสติน่า ที่ครองราชย์ในช่วงปีคริสตศักราช 1632 จนถึง 1654 ในปัจจุบัน Drottninggatan เป็นถนนคนเดินและถนนช้อปปิ้งสายหลัก ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ซึ่งสองข้างทางจะเรียงรายไปด้วยอาคารร้านค้า ร้านอาหาร บาร์ และคาเฟ่อีกมากมาย อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้า อาเรนซิตี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดใน Sweden เลยล่ะค่ะ และที่นี่ยังเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 6 คังสแตดการ์เดน คังสแตดการ์เดนเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กลางกรุงสตอกโฮล์ม เป็นหนึ่งในจุดนัดพบยอดนิยมในเมืองสตอกโฮล์ม มีความร่มรื่นและเรียงรายไปด้วยต้นลินเดนและต้นซากุระอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ คังสแตดการ์เดนจะกลายเป็นจุดชมดอกซากุระที่เบ่งบานสะพรั่ง สวยงามจนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แต่ภายในสวนไม่ได้มีเพียงความร่มรื่น และความสวยงามแค่ต้นลินเดนและต้นซากุระเท่านั้นนะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ เช่น สระน้ำขนาดใหญ่ น้ำพุ โรงน้ำชา และจัตุรัสขนาดย่อม ที่ใจกลางโดดเด่นด้วยพระบรมรูปกษัตริย์คาร์ลที่ 13 ที่ใช้เป็นพื้นที่จัดเทศกาลสเก็ตน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาวของทุกปีอีกด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 7 จุดชมวิวสะพานสเกปโฮเมน จุดชมวิวแห่งนี้จะอยู่ที่ไหนไม่ได้เลย นอกจากบนสะพานสเกปโฮเมน ที่ทอดข้ามจากเขตบลาซีโฮเมน ไปยังเกาะสเกปโฮเมนนั่นเองค่ะ โดยตัวสะพานนั้นมีความยาว 165 เมตร กว้าง 9.50 เมตร สะพานมีถนนกว้าง 5.50 เมตร ขนาบข้างด้วยทางเดินกว้าง 2 เมตรทั้งสองฝั่งถนน เป็นสะพานเหล็กหลอมแห่งแรกที่สร้างขึ้นในประเทศ Sweden ในปีคริสตศักราช 1861 ไฮไลท์ของสะพานแห่งนี้อยู่ที่บริเวณกลางสะพาน ที่ประดับไปด้วยมงกุฎสีทองอันโดดเด่น ถือเป็นจุดชมวิวกรุงสตอกโฮล์มที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของอาคาร และสิ่งปลูกสร้างริมฝั่งได้ในมุมกว้าง ซึ่งจะงดงามแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา และที่จุดชมวิวแห่งนี้จึงเป็นจุดถ่ายภาพที่ไม่ควรพลาด เมื่อได้มีโอกาสมาเยือนที่กรุงสตอกโฮล์มค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 8 พิพิธภัณฑ์นอร์ดิก พิพิธภัณฑ์นอร์ดิก เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวีเดน ที่นี่การันตีด้วยรางวัล European Museum of the Year Award ในปีค.ศ. 2022 ด้วยความงดงามของโครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ที่มีความเก่าแก่ ภายในประกอบไปด้วยห้องโถงหลัก ที่เป็นที่ตั้งของรูปปั้นไม้โอ๊กกษัตริย์กุสตาฟวาซา และโซนจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในภูมิภาคนอร์ดิกไว้อย่างหลากหลาย และที่นี่ยังเป็นสถานที่เก็บรักษาโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าต่างๆ ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวนอร์ดิก ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 จนถึงปัจจุบันค่ะ พิพิธภัณฑ์นอร์ดิกแห่งนี้เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา โดยมีค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 150 โครนา Sweden นักศึกษาและผู้สูงอายุอยู่ที่ 130 โครนา Sweden และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของกรุงสตอกโฮล์มที่นักท่องเที่ยวสายประวัติศาสตร์ไม่ควรพลาดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่ 9 พิพิธภัณฑ์วาซา พิพิธภัณฑ์วาซา เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรือเดินทะเลโบราณ โดยที่มาของชื่อพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ถูกตั้งตามชื่อเรือวาซา เรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะสตอกโฮล์มในสมัยนั้นค่ะ ซึ่งเรือรบลำนี้ได้ล่มและจมลงในปีค.ศ. 1628 หลังจาก 333 ปีที่เรือล่มสู่ก้นมหาสมุทร ก็ได้มีการค้นพบซากเรือ และมีการพยายามกู้ซากเรือ จนสามารถกู้ซากเรือได้สำเร็จในปีค.ศ. 1961 จากนั้นก็ได้มีการบูรณะรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆที่พบมาประกอบขึ้นใหม่ และได้จัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์วาซา พร้อมกับเรือเดินสมุทรอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ พิพิธภัณฑ์วาซาจึงเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในสแกนดิเนเวียเลยล่ะค่ะ เนื่องจากที่นี่เป็นที่เก็บรักษาและจัดแสดงเรือเดินสมุทรโบราณในยุคต่างๆที่หาชมได้ยาก และยังมีการจัดแสดงทั้งประวัติและวิวัฒนาการของเรือแบบต่างๆที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง พิพิธภัณฑ์วาซา เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 18 น.โดยมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 170-190 โครนา Sweden ตามแต่ช่วงฤดูกาลค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งสุดท้าย พิพิธภัณฑ์แอบบ้า พิพิธภัณฑ์แอ็บบาเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ interactive โดยได้เปิดทำการเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ค.ศ. 2013 จะแสดงผลงานและประวัติของวงแอ็บบา ซึ่งเป็นวงดนตรีป๊อปที่โด่งดังระดับโลก การจัดสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ริเริ่มขึ้นในช่วงค.ศ. 2006 โดยสองผู้ก่อตั้งนามว่ายูฟ เวสแมน และอีวา วิเกนไฮเวสแมน ซึ่งพวกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากพิพิธภัณฑ์ The Beatles ในเมืองลิเวอร์พูล ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์แอ็บบาก็ได้จัดแสดงประวัติ ผลงาน และเครื่องแต่งกายในแบบต่างๆของวงแอ็บบาในสมัยที่ออกอัลบั้มและทัวร์คอนเสิร์ตไว้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีสถานีเสียงและวิดีโอแบบ interactive หลายโซน ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้จำลองการแสดงดนตรีของวงดนตรีได้อีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์แอ็บบาเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา โดยมีค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 290 โครนา Sweden เด็กที่มีอายุ 7-15 ปี 110 โครนา Sweden ส่วนนักศึกษาและผู้สูงอายุจะมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 260 โครนา Sweden ค่ะ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้สึกเต็มอิ่มไปกับความงดงามของสถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์อันน่าสนใจของกรุงสตอกโฮล์มแห่งประเทศ Sweden ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวทั้ง 10 แห่ง ที่เราได้พาทุกท่านไปรับชมกันแล้วใช่ไหมคะ PALANLA หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆ ที่สนใจจะไปเที่ยวที่กรุงสตอกโฮล์มไม่มากก็น้อยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ